นี่ตอนเด็กชอบมากเนี่ย
ไอแมววะแมว
เออแล้วไงแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนี่
คนละยี่ห้อคนละยี่ห้อมันต้องมียี่ห้อแมว
เออเรื่องอย่างเงี้ย
เห่อหมอยชิบหาย
เอาตอนเด็กไอ้เหี้ยมันฮิตมันเนี่ยเดินแล้ว
ทำไมอ่ะไม่เห็นดูเท่เลยดูเสลอ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้ว่าเด็กนะว่ามึง
ดู ตอนนั้นเด็กตอนนั้นกูโตแล้วกูก็ไม่ทำแล้วอุ๊ย
มึงเอาช็อกโกแลตไปกูวันนี้
อุ้ยกูไม่ได้กินนานแล้วอันเนี้ย
กูเอาสตรอเบอรี่มึงเอาช็อกโกแลตไป
กูไม่ได้อุ้ยมึงกูไม่กินช็อกโกแลต
กูไม่เก่าช็อกโกแลต
คนละครึ่งมึงมี2 ชิ้น
ใช่เปล่า
ใช่ กูไม่ได้กินนานแล้วอันนี้กูชอบมาก มาวินน่ะทุกคน อันเนี้ยนานมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ไม่ได้กินนานแล้ว
ทำไมเขาไม่ทำวะขนมอะไรอร่อยๆแบบเนี้ย
มันก็มีขายอยู่นะ
ก็มันไม่ค่อยตัวอุ้ย
มึงเอาไปครึ่งเดียวพอนะมึงแบ่งกูด้วยนะ
ชิ้นมันเล็กลง แต่ก่อนมันคือชิ้นใหญ่
มึงฟังนะมึงฟังนะ เอาจริงๆเราต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้ของที่เรารู้สึกว่ามันเล็กลงอ่ะเพราะเราตัวใหญ่ขึ้นหรือว่าของมันเล็กลงจริงๆวะ
มึง
บางทีอ่ะไอ้ขนม5 บาทอ่ะกูก็งงว่าเมื่อก่อนกูซื้อกินแล้วกูอิ่มได้ไงวะ